ค่ะวันนี้ก็จะมาทำกะหล่ำปลีผัดกะปิกันนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็คือกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็กะปิที่ละลายน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็มีพริกกระเทียมที่ตำหยาบๆไว้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ค่ะใส่น้ำมันแล้วก็เปิดไฟกลางนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมกับพริก ใส่กะหล่ำลงไปนะคะกะหล่ำปลี ค่ะเสร็จแล้วก็เอาน้ำกะปิลงไปนะคะ น้ำกะปิ